สวัสดีค่ะ และคลิปนี้นะคะฝนก็จะพาทุกคนนะคะ มาพูดคุยกับพี่เอค่ะ เรื่องการคำนวณจำนวนแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ให้เหมาะสมกับขนาด Inverter นั่นเองค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของขนาดและจำนวนแผงค่ะ เราจะต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ค่ะ เพื่อให้ Inverter เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถามนิดหนึ่งนะคะว่าก่อนที่เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เราต้องคำนวณจำนวนหาขนาดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เราต้องหาแบบว่าไอ
ค่ะ
Inverter ขนาดเท่าเนี้ยต้องใช้กี่แผง
อย่างเช่นฝนยก
ถึงจะเหมาะสมในการทำงานของมัน
ค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้อง Inverter ตัวนี้ได้ไหม
อ่ะเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะตัวนี้ก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
6.3 กิโลวัตต์นะครับ เป็นแบรนด์ RAPD
ค่ะ
เป็นระบบ Off Grid Hybrid
อืม
ตัว 6.3 นะครับ ตัว 6.3 ก็คิดง่ายๆเลยก็คือ 6.3 กิโลวัตต์ก็เท่ากับ 6,300 วัตต์นะครับ เราก็เอาขนาดของ Inverter เนี่ย 6,300 วัตต์เนี่ยมาหารจำนวนแผงที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้แผงขนาดเท่าไหร่
ถ้าสมมติว่าฝนจะใช้แผง625วัตต์
เรามีแผง 625 วัตต์ของ RAPD ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
เราก็เอา 6,300 เนี่ยไปหารกับ 625 ก็จะได้จำนวนแผง
6,300 ค่ะ หารก่อน
ก็จะได้อยู่ประมาณ 10 แผง
10แผงหัวไวนะเนี่ย เหมือนตกเลข
คิดไปแล้วครับ
อ๋อคิดไปแล้วเก่งมากอ่ะก็คือได้ประมาณจำนวน10แผงสำหรับ625วัตต์
ใช่ครับ
ค่ะ
เราได้มาแล้ว 10 แผงใช่ไหม
อ่ะ
เราก็ต้องไปดู VOC ของแผงอีก
VOC คือดูจากตรงไหนเหรอคะ
VOC ดูจากสเปคของแผง
ดูจากสเปคของแผง
แผงทุกแผงเนี่ยจะมีสเปคของมันอยู่ แต่เราต้องดูคำนวณจาก VOC ของแผง
ค่ะ
VOC ของแผง 625 เนี่ยก็อยู่ประมาณที่ 49 โวลต์
อืมค่ะ
เนาะเมื่อกี้เราได้กี่แผงนะ
10แผง
10 แผง เราก็เอา 49 เนี่ยไปคูณ 10
49คูณ10ก็จะได้490
โอเค ถูกต้อง
อ่ะ
410 จากนั้นเราก็มาดูสเปคของเครื่อง Inverter
ค่ะ
ว่า Inverter เนี่ยสามารถรับได้โวลต์ของมันเนี่ยรับได้ที่กี่โวลต์
แล้วเราจะดูรู้ได้ไงว่าเขารับได้กี่โวลต์
เรามีคู่มือให้ครับ ในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีคู่มือแถมไว้ให้ด้วยละ
อ๋อ
แต่ในคู่มือเนี่ยก็จะรวมทุกรุ่นไปเลย ทุกรุ่นที่เรามีเนี่ยไปให้เลย
ค่ะ
แต่เราก็เลือกดูว่า รุ่นที่เราจะใช้อยู่ตอนนี้รุ่นไหน
ค่ะ อ่า
มันก็จะมี 6.3 ใช่ไหม เราใช้
อ่าค่ะ
6.3 เราก็ดูเลย 6.3 ปุ๊บ เขาก็จะบอกเลยว่า Max PV Input เนี่ย ตัวเนี่ยสามารถรับได้สูงสุดที่กี่โวลต์
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเขียนอยู่ที่ 500 โวลต์
อ่าแต่เมื่อกี้เราได้
เมื่อกี้เราคิดได้เท่าไหร่
490
โอเค 490 ใช้งานได้ไหม
ใช้ได้ไม่เกิน
โอเค
อ่า
ต่อมาก็คือ เรามาดู MPPT ตัว M ในเนี่ยมันจะมีตัว MPPT อยู่
ก็คือดูจากในการตั้งค่าในโหมด
ไม่ใช่ไอตัวเครื่องนี่แหละ
อ่า
มันจะมีตัว MPPT อยู่ คือ MPPT เนี่ยคือเป็นตัวเหมือนเป็นตัวรับแรงดันจาก
อ๋อ
PV มา
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่า ในตัว 6.3 เนี่ย เริ่มต้นทำงานได้ที่กี่โวลต์
ค่ะ
และก็ถึงได้สูงสุดเนี่ยกี่โวลต์ในคู่มือเขาก็จะบอกไว้ให้เลย ตัว 6.3 เนี่ย จะเริ่มต้นทำงานอยู่ที่ 80 โวลต์จนถึง 450 โวลต์
ค่ะ
นะครับ อยู่ใน rate ดี และไอตัวเนี้ยในคู่มือเนี่ยก็จะบอกด้วยว่า rate ในการทำงานที่ดีของตัว Inverter เนี่ยแรงดันต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
ก็คือเราดูได้จากในคู่มือหมดเลย
ใช่ครับ ก็เนี่ยตัว 6.3 เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าโวลต์ที่ดีที่ไม่ให้ต่ำกว่า 240 เราต้องมีกำลังแผงที่ไม่น้อยกว่า 240 โวลต์
เพราะฉะนั้นถ้าเลือก มากกว่า240โวลต์ขึ้นไปก็คือใช้ได้หมด
ใช้ได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
240 แต่ว่าในคู่มือมันบอกว่า เริ่มทำงานอยู่ที่ 80 โวลต์
นั่นเท่ากับว่า
ก็หมายความว่าเรามี 80 โวลต์เนี่ยเครื่องสามารถทำได้ละ
อ่า
เครื่องสามารถผลิตไฟออกมาได้ละแต่ว่าทางที่ดีก็คือไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
240 โวลต์
ก็คือเริ่มที่ 80 โวลต์เนี่ยเครื่องก็คือทำงานได้แล้วแหละแต่ว่าในทางที่ดีเนี่ยคือไม่ต่ำกว่า
ใช่
240 โวลต์ดีกว่านะคะเพื่อประสิทธิภาพที่มันทำงานได้แบบเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็พอเราคำนวณจำนวนแผงได้ปุ๊บ
ใช่ครับ
ที่เข้ากับเหมาะสมกับระบบ Inverter ตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับเครื่องตัว off-grid เนี่ยก็จะทำงานได้มีอย่างประสิทธิภาพ
ค่ะ
และใช้งานได้ยาวนานครับ
ค่ะนะคะนี่ก็คือคำตอบจากพี่เอวิศวกรนะคะในเรื่องของจำนวนนะคะหาแผงโซลาร์เซลล์นะคะว่าเราจะต้องใช้กี่แผงนะคะเผื่อพี่ๆทางบ้านนะคะที่อยากจะติดโซลาร์เซลล์ค่ะแต่ยังไม่เคยทราบมาก่อนนะคะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่แผงนะคะบางคนไปคำนวณกันมั่วๆก็อาจจะไม่ได้ระบบที่มันเหมาะสมมากนักนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าดูคลิปนี้จบนะคะคุณได้ความรู้ในการคำนวณแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะความรู้ตรงนี้นะคะคุณก็จะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆจากพี่เอวิศวกรนั่นเองค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณพี่เอมากๆเลยค่ะเจอกันใหม่สำหรับคลิปความรู้จากคลิปหน้านะคะ
ใช่ ครับ